สาม เคล็ดลับสำหรับคนที่อยากสร้างชีวิตใหม่นะคะทุกคน เคล็ดลับข้อที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังสนใจเรื่องไหนอยู่ อยากจะพัฒนาเรื่องไหนใช่ไหม คุณก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะเรายิ่งเรียนรู้เนี่ย เราก็จะยิ่งพัฒนานะคะ เราก็สามารถเอาความรู้ที่เรียนรู้เนี่ยมาส่งต่อได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่รู้ตัวว่าตอนเนี้ยหยุดที่จะเรียนรู้ แสดงว่าคุณน่ะหยุดที่จะเดินสู่เป้าหมายความฝันแล้วนะคะ ต่อไปเคล็ดลับข้อที่สองนะคะ สำหรับใครที่แบบกำลังพะวงนะคะ กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงขั้นตอนง่ายๆนะคะ นั่นคือการทำวันนี้นะคะให้สำเร็จ คือการวางเป้าหมายวันต่อวันนะคะ ว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำมันให้สำเร็จไปทุกๆวันนะคะ แล้วก็เคล็ดลับข้อที่สาม เคล็ดลับข้อสุดท้ายนะคะ หลายๆคนอาจจะหลงลืมไปนะคะ เคล็ดลับข้อนี้ก็สำคัญมากๆ ที่จะพาตัวเราเนี่ยไปสู่ชีวิตใหม่ หรือว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้ นั่นก็คือการให้กำลังใจตัวเอง ให้รางวัลตัวเองค่ะทุกคนค่ะนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชมนะคะ ชื่นชมตัวเองนะคะ บอกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำดีแค่ไหนยอดเยี่ยมแค่ไหนนะคะ แล้วก็สามสิ่งนี้แหละค่ะ ถ้าคุณทำในทุกๆวันนะคะ มันก็จะผลักดันคุณให้ได้ชีวิตใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ